อย่ารีบทำประกันชั้นสองบวกถ้ายังฟังคลิปนี้ไม่จบค่ะ ประกันชั้นสองบวกมีนิยามง่ายๆที่เข้าใจได้นั่นก็คือรถชนรถซ่อมทั้งเขาซ่อมทั้งเราทั้งที่เราเป็นฝ่ายถูกและฝ่ายผิดค่ะและคุ้มครองกรณีที่รถยนต์สูญหายและไฟไหม้ด้วยนะคะแต่ประกันทุกประเภทจะไม่คุ้มครองกรณีที่รถเสียไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่งหรือว่าสองบวกค่ะ จะคุ้มครองเฉพาะกรณีที่เกิดอุบัติเหตุตามนิยามในกรมธรรม์เท่านั้นแต่ประกันชั้นสองบวกของครูพิมพ์นะคะจะให้ความคุ้มครองกรณีที่รถเสียด้วยค่ะที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุยกตัวอย่างเช่นรถเสียเกียร์พังหม้อน้ำรั่วเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้ารถเสียนะคะก็จะมีรถสไลด์ไปอู่ใกล้เคียงให้ ห้าสิบ กิโลเมตรฟรีค่ะและนี่คือความพิเศษที่ที่อื่นไม่มีนะคะรถเก๋งรถกระบะราคาเดียวกันเลยค่ะเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทป้ายต่างจังหวัดและ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทป้ายกรุงเทพไม่มีส่วนแลกด้วยนะคะสนใจสามารถทำได้ที่ครูพิมพ์ทีมอาจารย์แดงค่ะ